สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้เป็นช่วงของ Test Spec นั่นเองนะครับ วันนี้คงมี Test Spec กันแบบสบายๆ ชิลๆ เนาะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ RTX 5050 เจอกับ 3050 ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะอัปเกรดหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพระเอกของเราคงยังเหมือนเดิมตรงนี้คือ 5050
ครับผม
8 GB GDDR6 นี่คือรายที่3นะครับของ 5050 ตรงนี้นะครับ โอเคไหม แล้วก็วันนี้เจอกับ 3050 6 กิก โอ้ย
ก็
6 กิก
มัน <chuckles> ก็เก่าแล้วนะครับ
นะ 3050 บน 7500F ครับ
นี่
บน 7500F เหมือนเดิมนะอันนี้บน
ครับผม
AMD Ryzen 5 7500F
เหมือนเดิมทุกอย่าง
บอร์ด B650M D3HP เหมือนเดิม RAM 32 เหมือนเดิมวันนี้ครับคุณคิวครับ
DDR5 เหมือนเดิม
DDR5 เหมือนเดิมครับ
นะครับ
sink ลม ID Cooling SE 24 XT Plus เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม Storage 1 เท
Storage 1 T WD Blue Power 600 วัตต์เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ
เป็นปกติ
ดังนั้นเนี่ย Ryzen 5 7500F ครับ
โอเค
sink ลมครับ
ครับ
B650M D3HP ครับ การ์ดจอ 5050
5050 ก่อน
แรม 32 มา 5,600 ตรงนี้
ครับ 1 เท Storage 1 เท
มา5,600 DDR5 Storage 1 T Power 600 วัตต์ปลั๊กแพ็กเกจ
ครับ <chuckles>
นะครับโบเหลืองนี่ 25,000 ราคานี้
ครับผม 25,000
25,000 แต่ทุกคนบอกว่าพี่เปาครับถ้าผมต้องการ 3050 นะคือ 3050 จริงๆแล้วมันควรไปอยู่ในเครื่องที่แบบประมาณว่าประมาณ 14,000 15,000 16,000 CPU ที่เป็น i5 72 หรือว่า Ryzen 5 5,500 5,600 ประมาณนี้มันก็จะเบากว่านี้เห็นปะเห็นปะ 3050 เนี่ย
เริ่มต้น ครับ 3050
21,000 4,000
มันดันใส่กับ 7500F ไง Setting
Setting Full HD ครับ
Full HD พลัง
เฮ้ย High เองเหรอ
ก็เครื่องผมมันได้แค่นี้
Full ไอคิวมึงแค่ได้ Full HD High เองเหรอ ปรับ High 200 เฟรม โอ้ย2เท่า นี่คือมึงทำให้มันเล่นได้ใช่ไหมเนี่ย
ถูกครับ แล้วทุกเกมก็จะเป็นอย่างนี้
Full HD High 200 เฟรมครับคุณคิว
ของผมได้100
โอ้โห
ก็
ผมยังคิดอยู่ว่า 5050 มันแรงหรือว่า 3050 มันไม่แรงวะเนี่ย
<chuckles> มันกินไฟ 70 วัตต์เองนะครับ อย่าลืมแล้วก็ 4,000 บาท
อยากรู้ Extreme อ่ะ เพราะว่าแบบมันต้อง restart ว่ะ
ต้องรีครับ
อันนี้คือ3เท่า
ครับ
3 เท่า
ก็ ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับ
Extreme 5050 รอด แต่40 3 3050 ไม่รอด
ครับ
โอ้โห3เท่าตัวครับท่านผู้ชมครับ
คือเฟรมเท่าไอ้โซนี่ปรับไฮอ่ะ <chuckles>
คือไม่ไหวแล้วอะคือโอ้คนละนี้คือแบบว่า คือยังแม่งจบจัดเลยนะแม่งจบจัดเลยนะ
จริงมันก็ 50 ซีรีส์อ่ะ ยังไม่นับอย่างอื่นนะ PUBG นะครับ Full HD
Full HD Ultra
Ultra ลองดูนะครับ
นี่แหละ2เท่าปะ
ของเขาปรับ Ultra เหมือนกัน เอ๊
สู้ไม่ได้เลยคิว
แล้วเล่นเหนื่อยด้วย
สู้ไม่ได้เลย
มัน Ultra ไงนะครับ
เดี๋ยวลอง very low ดูดิ อันนี้ให้รู้
4,000 ผมว่าคิดไม่ยากนะครับ
นี่นะผมถามไม่ทันว่ะ อันนี้คือ Full HD ก็ต่างกันถ้าถามว่าที่มันต่างกันเนี่ยที่มันสูงว่ามันเพราะว่ามันเป็น CPU ที่มันเกี่ยวด้วย ถ้าถามว่าถ้าเล่นแต่ very low อย่างเดียวก็อัพไม่อัพอันนี้เป็นผมผมไม่อัพถ้าเป็นผมถ้าผมใช้ PUBG นะอ่ะแล้วแต่คนนะอันนี้อ่ะแล้วแต่คนนะ
แล้วแต่คน ถ้าเล่นแบบอย่างเดียวเลยจริงนะ
เออ
เนี่ยนะครับ Full HD
อืม
High ที่เหลือเป็น Medium
โอ้โห มึงแบบว่าด่านเดียวกันฉากเดียวกัน texture เป็น high เป็น medium
ใช่ครับ
คิวเปิดเลย
65 แล้วอ่ะ
120โอ้โหไม่งอ่ะ FiveM สมมติว่า Full HD on X2 นะ
ตัวนี้ ครับผม อันนี้ปรับสุดเหมือนเดิม
ทุกอย่าง very high นะโอเค
อืม
รอก่อนนะครับ
ไม่ได้ให้หมดเลยเหมือนกันนะครับ หายละไปต่อยเขาเนี่ย
อันเนี้ย FiveM เนี่ย ที่บอกว่าไม่ตะการ์ดจอไม่ต่างเนี่ย มันต่างนะ
ทำขนาดนี้ก็ค่อนข้างต่าง
ต่างแล้วครับ แบบนี้คือไม่ต้อง test แล้วครับ คือแบบเทียบ FiveM คือแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะคือจะบอกว่าการ์ดจอไม่มีผลก็ไม่ได้ นี่การ์ดจอมีผลเต็มเต็มๆนะครับ
เห็นปะ
เต็มเต็ม
นี่เกินเท่าตัวนะ Full HD นะครับ
Full HD ครับ
balance
balance เหรอ
ก็
เดียว
เดียว balance
ไม่กูเปิดด้วยเหรอ
เปิดทั้งคู่
เปิดตามมันก็ได้อะ
ใช่แต่ว่า frame gen ไม่มีไม่เปิดนะ
ไม่เปิดอ่าเดียว balance ทั้งคู่ก็ได้อ่ะ
upscale อย่างเดียว
นี่ติดเฉดนะเนี่ย
ดีเจทั้งคู่นะ
อืม
แล้วก็แพ้ไปเหมือนเดิมนะครับก็
อาจจะซึมๆหน่อย
<laughs> มันรู้
เออมัน
มันเป็นทุกเกมไง
มันซึมซึมมันซึมซึมก็เลยแบบไม่ค่อยแผดเสียงเท่าไหร่
มันชนะทุกเกม
เนี่ยเท่าไหร่141กับเท่าไหร่
81 เอง
อ่ะ141กับ81 เฟรมตรงนี้ Stellar Blade ครับ คือต้อง Stellar Blade ต้องบอกว่าต้องเป็น medium นะ
balance
ผมไม่เปิด frame gen แล้วกันนะ
gen อันนี้คือฮึดแล้วนะ <laughs> อันนี้คือแบบสุดชีวิตละ
เออ3050ทำได้แค่นี้จริง ๆ ครับ
ใช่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 
ได้แค่นี้จริงๆ คือได้แค่ medium นะ
เอาได้แค่ medium
เออ 2x แล้วกันนะ frame gen 2x ก่อนแล้วกันนะ
มีเปล่ามี frame gen หมดทุกอย่าง frame gen เต็มระบบอะ
นี่อ่ะ
อ่ะเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับเล่นได้แต่ CPU มันก็แรงไปนะ
อ่ะเดี๋ยวขอยังไม่จบนะคิวนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตปิดกล่องนะ เอา 4x เลย
เอาเลยทีเดียวไหนๆก็โดนแล้ว
อ่ะ ปิดกล่องให้ แบบไม่ต้อง test เยอะ เนี่ย คือคำว่าเทคโนโลยี กี่เท่าวะเนี่ย7 4 4 5 เท่า ก็ 4,000 อาจจะไม่แพงก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะอ่ะต่อไปบอลทันวายฮะ
ครับผม
Full HD ครับ
Full HD ปกตินะครับ
ปรับแรปรับแรปรับแร
ปรับ low ครับ ไปทีละอย่างอ่ะ medium
อ่ะขอ medium ได้ไหมอ่ะ
แล้วก็ upscale performance
อ่ะเอาเทียบประมาณ
เล medium เอา medium หมดเลย
เล medium อ่ะคือไอ้เหี้ยคืออย่าเล่นเลย
เล่นไม่ได้ไม่ได้
คือ คือเอาจริงมอนฮันวายอ่ะมันเอามาฆ่า3050อ่ะ
ใช่ เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ
3050ก็เล่น Red Dead ได้ก็ครับก็ยินดีด้วยครับ ผมหมายถึง
ก็ test ไปแล้ว
ก็ test ไปแล้วไงครับผมต่อไปจะเริ่มฆ่าละเป็นจะ 2x ก่อนแล้วกัน
2x ก่อนอ่ะโอ้ย
เป็นจะ 2x อ่ะ
5เท่าไปแล้ว
อ่า
4เท่า4เท่า
เท่าที่ดูไป500คุ้มกว่าอันนี้แล้วแต่เลยเพราะเมื่อวาน test ไปแล้ว
อืม
ไม่จบนะผมฆ่าให้ 4x ให้ดูอ่ะเอามาหิดชิบหายเลือดเย็นจัด
<coughs> โอ้ย
เอา กี่เท่าวะเนี่ย เนี่ยคือ ดูดิ
เล่นยังไงก่อน
อ่ะ แล้วแต่ทุกคนจริงๆนะไม่มีผิดไม่มีถูกว่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือถือว่า
ครับ
I have test ดูแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่
วอลแฟร์พอFull HD อะไร medium
Medium ครับ Full HD Medium
medium เดียว balance
ก็อยู่ที่ความพอใจ
แล้วคำถามคือจะให้มันทำยังไงเมื่อมันดีกว่าถามว่า100เฟรม แบบอะไรนะ100เฟรมมันดีกว่าไหมดีแล้ว200เฟรมมันดีกว่ามันก็ต้องดีกว่า
ครับ นั่นแหละนะครับ
ใช่ผมก็มองว่ามันก็ตามราคาของมันนั่นแหละ
ครับ
ใช่ถึงบอกว่าบางคนก็อยากให้ผมอัพบางคนก็อยากให้ผม test สเปค
อ่ะ พี่เปามี frame gen
เปิด frame gen โชว์หน่อย
ผมไม่มีนะครับ
เปิด frame gen ก็ตามเนี้ย
ก็เพิ่มไม่อีกอ่ะ
ก็หนีไป2เท่าครับ2เท่าตรงนี้ครับ
เนี่ยก็2เท่าแบบตลอดเวลานะครับ
จริงกูพูดเลยแต่แบบ
Cyberpunk ครับ
Full HD โอเคDL balance ปิด frame gen
ปิดเล
ปิด ray
แต่ปรับข้างล่างอ่ะปรับสุด
คืออันเนี้ยต้องบอกว่า
อ่ะ
ให้มันเล่นได้ทั้งคู่นะ
ปรับให้มันเล่นได้ทั้งคู่ใช่
คืออะไรปิด path
ปิดผัดปิดเฟรมปิดเลเลยนะครับ
ปิด ray ไม่ยุ่งกับ
แล้ว
path ยุ่งกับ ray ปรับสุด
DL balance
DL balance 3050รอดไหมรอด
ใช่ครับ จริงๆอันนั้นน่ะดีได้กว่านี้เยอะ
เฮ้ยเปิด frame gen ได้
อ๋อ 2x
2x
ครับผม
โอเค
ก็นู่นน่ะ
ไปละอ่ะผมปิด job ให้อันเอาแบบไวๆ
ถามว่าเล่นเกมอะไร
เดี๋ยว
ครับผม
มาอันนี้ 4X ครับ ไปก็นั่นแหละ เทคโนโลยีครับ5เท่า
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีครับ
เดี๋ยวเราอัดมา
Full HD
Full HD DL balance
DL balance เหรอ
แล้วก็ปิด frame gen
ปิด frame gen เหรอ
แล้วก็กราฟิกเป็น medium
ไอคิว
<laughs> อ่ะ
96 60
ครับอัน
97ไอ้เหี้ย double
double คืออันนี้ไม่มี
double
frame gen นะ
ไม่มี frame gen
ไม่นับนะครับ
คือแค่นี้แม่งก็ชนะแล้วอะครับไอ้เปิด frame gen 2x ดิ
2x
frame gen 2x ผมเปิด 2x โชว์เลยฟ้าบจบปิด job แค่นี้จบละ อันนี้คือแค่ frame gen 2x เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
frame gen 2x
เทคโนโลยี เห็นปะ
เอ้ย
มัน เนอะ AI อ่ะนะครับ
สงครามไม่จบเป็นต้องส่งทหารของคุณคิวครับ
ว่าไป
เราไปแล้วเปิ๊บมาถึง 4x แล้วไปถึงแล้วปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับโอ
เอาอะไรไปสู้อ่ะ
้พวกกดไป230เฟรมแล้วเรียกพี่ฮะ
ครับ
frame rate จะชน5เท่าอยู่แล้วครับ235เฟรมกับ56เฟรมตรงนี้แหมเรียกได้ว่า3050นั้นบอกว่าแหม5ใบยังไม่สู้500ใบเดียวเลยครับพี่ผมดูยอมแล้วจ้าไปก่อนเลยครับแหมอายเขาตายอ่ะ
ตาม gen ตาม gen ตาม gen Black Myth โอ้โห Black Myth นะครับ
ไว้ดี
Full HD DLSS balance ครับปิด ray ถ้าเป็น medium ก็2เท่าอ่ะ2เท่าทุกเกมอ่ะนะครับ
ไม่มีปาฏิหาริย์เลยวะ
เนี่ยเหนื่อยมากนะครับ60เนี่ย
2x ครับไอคิวกูเปิด 2x โชว์เลย
อืม
180 ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ
อะฮะ ครับ
4x ครับโหนี่ว่าเอาตายนะไอคิวเอาพังเลยนะเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหม
กี่เท่าก็ไม่รู้5มั้งนะครับ6 5เออประมาณนั้นน่ะนะครับ
รอเดวอครับเฮียโอ้โห รู้เรียกไหมเอาไหม
อันนี้ปรับ Quality ก็คือปรับสุดนั่นแหละอา
อันนี้ผมเปิด frame gen ได้ปะ
ใช่
balance ปะ
ผมก็เลยเปิดไว้เลยนะครับ Frame Gen เปิด Balance แล้วก็ Ray Tracing
เรเม็ด on ใช่ปะของไอคิวไม่มีเร
ซึ่ง ผมไม่มี Ray ไม่มี Frame Gen ไม่มีอะไรเลย แต่ปรับสุด Quality เหมือนกัน แล้วก็ล็อก60นะ
อ่า
ครับ
ก็เล่นได้ทั้งคู่แต่ของผมมันจะเป็น100 กว่า
สวยกว่าอะไรกว่า
สวยกว่าอะไรกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
point คือพี่อยากรู้อย่างหนึ่งคือว่าคือพี่เปิด multi frame gen ไม่ได้หรอ
ผมติ๊กไว้นะ 4x ไว้ มันน่าจะบั๊ก
อ๋อน่าจะ bug แต่ก็แลกอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเพราะเกมมัน overwrite อะนะครับ อันนี้ 2x นะ ไอ้ฝั่ง พี่เปา 2x 2x
เออ
โอเค อ่ะ ก็ถือว่าเล่นได้ 3060ยังเล่นได้เลย
139 60ครับใช่ครับ
นะครับ 3060ยังเล่นได้เลย
ไปเจอกันคนดูผมไปกินข้าวพักผ่อนเจอกับลูกชายก่อนลูกก่อนโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ